สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เจอกันคลิปที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ วันนี้ครูต่ายจะมาเฉลยแบบฝึกหน้า หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ และพาทำแบบฝึกหัดท้าทายหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ด้วยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เราจะตรวจไปพร้อมกันค่ะ เจอหรือยังคะ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ คุณครูแอนได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า ขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอกหนึ่งเส้น และขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามสองเส้นค่ะ จากภาพนะคะ ในห้องสมุดมีนักเรียนชายสี่คน และนักเรียนหญิงสามคน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ คือข้อความใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อความแรกเลยค่ะ ในห้องสมุดค่ะ มีนักเรียนชายสี่คน ไหนนะคะ นี่คือ มีนักเรียนหญิงสามคนค่ะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกจะเป็นจะขีดเส้นใต้เส้นเดียวนะคะ แล้วทีนี้สิ่งสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนค่ะ เราต้องขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้นะคะ ถูกไหมคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปข้างล่างค่ะ โจทย์ปัญหานะคะ บนโต๊ะมีหนังสือนิทานหกเล่ม และหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม สิ่งที่โจทย์บอกคือตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ประโยคแรกนั่นเอง และประโยคที่สองนะคะ ก็คือบนโต๊ะมีนิทานหกเล่มนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นิทานหกเล่ม และหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์บอก เราต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ และเป็นโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือบนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดนะคะ ก็คือทั้งรวมทั้งหมดนะคะ บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้สองเส้นตรงสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถูกไหมคะเราจะสรุปได้ว่านะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะจะมีทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดกี่โน่นกี่นี่นะคะ ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เด็กๆเขียนได้หรือยังคะ ถ้าเขียนยังไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยพาเขียนนะคะ เด็กๆจากรูปนะคะ มีกระติกน้ำบนโต๊ะเจ็ดใบ ตรงนี้นะคะ บนโต๊ะเจ็ดใบ วางเพิ่มอีกสามใบค่ะ ก็คือตรงนี้ตรงนี้ค่ะ เราจะถามว่ายังไงดีคะ ให้มันเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก ใช่แล้วค่ะ ครูต่ายเขียนว่ามีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนว่ายังไงกันบ้างเอ่ย ใครเขียนทำนองแบบนี้ก็ถูกนะคะ แต่เราจะถามอย่างอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีเป็นกระติกน้ำใช่ไหมคะ เราก็แค่เอาคำว่าเอาสิ่งที่เขากำหนดมาให้อะค่ะ มา มาหาว่าทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดกี่นู่นกี่นี่นะคะ เราก็ใส่หน่วยให้มัน อันในที่นี้คือใบใช่ไหมคะ เราก็เขียนมาว่า มีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบค่ะ ข้างล่างเลยค่ะ มีไม้กวาดสามอัน คือตรงนี้นะคะ แขวนเพิ่มอีกสองอันค่ะ เราจะเขียนเป็นสิ่งที่โจทย์ถามได้ว่ายังไงคะ ใช่แล้วค่ะ มีไม้กวาดค่ะ ทั้งหมดใช่ไหมคะ กี่อัน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ แล้วมันก็จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ มีดินสอเหลาไปแล้วสี่แท่ง อันนี้นะคะ คือดินสอที่เหลาไปแล้วสี่แท่ง ยังไม่ได้เหลาอีกสี่แท่งก็คืออยู่ในกล่องนี้นะคะ แล้วเราจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีดินสอทั้งหมดใช่ไหมคะ ก็คือรวมกันทั้งยังไม่ทั้งที่เหลาแล้ว แล้วก็ยังไม่เหลาใช่ไหมคะ ก็คือมีดินสอค่ะ ทั้งหมดกี่แท่งนะคะ อันนี้ก็คือหน่วยของของดินสอใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่คำว่าทั้งหมดกี่โน่นกี่นี่ลงไปแค่นั้นเองค่ะ อันนี้คือการการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ ถูกไหมคะเด็กๆ ใครถูกนะคะ ขีดถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ จากในรูปนะคะ เขากำหนดมาให้ห้าบวกสี่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ ห้าบวกสี่ ก็คือมีคนบนรถ นักเรียนดูค่ะ บนรถก็คือตรงนี้นะคะ มีกี่คนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ห้าคนค่ะ เติมเลขห้าลงไปนะคะ ขึ้นมาอีก สี่คนก็คือกำลังวิ่งขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาว่ามีคนบนรถทั้งหมดกี่คนค่ะ ก็คือห้าบวกสี่นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ในที่นี้เราดูจากรูปนะคะ มีโดนัทค่ะ มีสองจานใช่ไหมคะ โดนัทจานแรกเป็นโดนัทช็อกโกแลตค่ะ โดนัทช็อกโกแลตมีเจ็ดชิ้นค่ะ แล้วก็สร้างว่ามีโดนัทช็อกโกแลตเจ็ดชิ้น จานที่สองค่ะ มีโดนัทสตรอเบอรี่หนึ่งชิ้น เราจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหาในการบวกได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ มีโดนัททั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ อันนี้คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ ถูกไหมคะเด็กๆ ใครถูกนะคะ ขีดถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้างล่างสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ไม่มีรูปภาพนะคะ ให้แต่ ประโยคสัญลักษณ์มาก็คือหนึ่งบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เด็กๆสร้างมาว่ายังไงบ้างคะ ในที่นี้ครูต่ายสร้างว่าฉันมีขนมตาลหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ขนมถ้วยสี่ชิ้นค่ะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ฉันมีขนมตาลและขนมถ้วยทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะ อันนี้คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก คือต้องเอามารวมกันก็ต้องมีคำว่าทั้งหมดนะคะ เด็กๆสร้างมาทำนองนี้ก็แสดงว่าถูกนะคะ เด็กๆ ใครถูกหมดปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ หน้าต่อไปค่ะ ครูต่ายจะมาพาทำแบบฝึกท้าทายค่ะ อ่า เขาบอกว่าเติมตัวเลขลงไปในท่อใช่ไหมคะ เหมือนกับท่อเนาะ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ของจำนวนตามตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันก่อนค่ะ อ่า ตัวอย่างตรงนี้นะคะ เด็กๆความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะ อ่า ดูข้างล่างก่อนนะคะ ข้างล่างตรงนี้คือหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่ง เด็กๆจำส่วนรวมกับส่วนย่อยได้ไหมเอ่ย อ่า เรามาดูกันค่ะ หนึ่งและสองค่ะ หนึ่งและสองคือส่วนอะไรคะ ส่วนย่อยของสามนั่นเองค่ะ สามคือส่วนรวมใช่ไหมคะ นี่ สองบวกหนึ่งจะเท่ากับสามค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ สี่ตรงนี้คืออะไรคะ ส่วนรวมค่ะ สองกับสองตรงนี้คือส่วนย่อยของสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้างบนสุดเลย เจ็ดค่ะ เจ็ดคือส่วนรวมค่ะ สี่กับสามคือส่วนย่อยค่ะ สี่บวกสามได้เจ็ดใช่ไหมคะ เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาหาในแบบฝึกข้างล่างกันค่ะ เขากำหนดให้ใช่ไหมคะ สาม ศูนย์ สอง ใช่ไหมคะ อ่า เขาให้ศูนย์มาแล้ว แสดงว่าจำนวนใดบวก บวกศูนย์แล้วได้สามคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือสามนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นสามนะคะ สามคือส่วนรวมค่ะ สามกับศูนย์เป็นส่วนย่อยของสามค่ะ ต่อไปค่ะ เราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้คือสาม ตรงนี้เขากำหนดมาให้แล้วสอง แสดงว่าสองบวกสามได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ห้านั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือห้าค่ะ เพราะว่าสองกับสามเป็นส่วนย่อยของห้านั่นเองนะคะ ต่อไปเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ห้า เราได้แล้ว ห้า กับสามค่ะ ห้าบวกสามได้แปดค่ะ แสดงว่าข้างบนสุดนี้ก็คือแปดนั่นเองค่ะ แปดเป็นส่วนรวมและห้ากับสามเป็นส่วนย่อยของแปดค่ะ ต่อไปค่ะ เขากำหนดมาให้สอง หนึ่ง สาม สาม ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรามาหาช่วยกันเลยค่ะ อ่า จำนวนใดบวกสามแล้วได้สามคะ ใช่แล้วค่ะ ศูนย์นั่นเองนะคะ สามกับศูนย์เป็นส่วนย่อยของสามค่ะ ต่อไปค่ะ เราได้ศูนย์ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ ศูนย์บวกหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ เราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะลูก สองบวกหนึ่งใช่ไหมคะ สองบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสามค่ะ สามเป็นส่วนรวม สองกับหนึ่งเป็นส่วนย่อยของสามค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เราได้แล้ว ตรงนี้เราได้แล้ว หนึ่งบวกสามก็ต้องเป็นสี่ค่ะ สี่เป็นส่วนรวมนะคะ หนึ่งกับสามเป็นส่วนย่อยของสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ สี่เป็นส่วนรวมนะคะ สามกับหนึ่งเป็นส่วนย่อย ข้างบนสุดเลยค่ะ ตรงนี้ได้สี่กับสี่ใช่ไหมคะ สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดค่ะ สี่บวกสี่ได้แปด ตรงนี้ก็ต้องเป็นแปดนะคะ แปดเป็นส่วนรวม สี่เป็นส่วนย่อยของแปดค่ะ สี่กับสี่ สุดท้ายเลยค่ะ ข้างล่างนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อนี้ไม่ให้เขียนตัวเลขซ้ำกันนะคะ อ่า ในที่นี้ครูต่ายได้หนึ่งนะคะ หนึ่งกับสี่ค่ะ หนึ่งกับสี่ได้ห้านะคะ ห้าเป็นส่วนรวม หนึ่งกับสี่เป็นส่วนย่อยของห้าค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสองนะคะ หนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะ สามเป็นส่วนรวมนะคะ หนึ่งกับสองเป็นส่วนย่อยของสามค่ะ และข้างบนสุดเลยค่ะ ครูต่ายได้แปดนะคะ เพราะว่าสามบวกห้าได้แปดค่ะ แปดเป็นส่วนรวมและก็สามกับห้าเป็นส่วนย่อยของแปดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆเข้าใจไหมเอ่ย แบบฝึกท้าทายหน้านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ